ลานี้ ขอน้อย ยังไม่เต็ม100% ยังคืนคม ไม่ร่มเย็น เพราะยัง ไม่เป็นมรรคผล
เป็นเมืองขึ้น หวังคืนกลับ หวังได้ รับ อิสระ พระเตรียมกองทัพ หมายเข้าปะทะด้วยความมานะ อดทน
ถ้าโชคดี มีชัย คงได้ สบาย หน่อย
หวังแน่นอน เมืองขอนน้อยไม่ต้องมาคอยหนีล้น
พายาใหญ่เยี่ยมต้องเตรียมพร้อมไม่ต้องไปน้อม จำนน
ตัวเดียว ไม่ผมอ่ะ
เร่งไปข้างล่างหน่อย
อันตัวเรา ขุนเริง มีชั้นเชิงการรบ ได้เตรียมทัพคอยสมทบรวมได้ครบหมื่นคน
ส่วนเราในนามขุนฤทธิ์จะขอใช้สิทธิ์นักสู้ จะปราบหมู่ร้ายให้มันรู้ ถ้าใครคิดสู้ไม่สน ทุ่มเทท่วมทนหวังจะพ้นจากชาติแต่ไร้ความน่าเป็นมาตรฐาน ใช่เศษขยะที่คิดจะทะยานแต่ก็อยากหนีผ่านหลุดพ้น
ทั้งมือปราบดาบทวนคัดเอาล้วน ตัวเก่ง เคยปราบประตูที่ข่มเหงเขาลบเก่ง ลายหน สิงคำลน มีบัญชา ที่เตรียมท่า เข้าชน
ขอบคุณครับสำหรับของรางวัลครับที่ เราศิลปินทีมงานของเรานะครับ เอาด้านหน้าเวทีครับทางฝั่งภาพเลย
เราเป็นทหาร ใจกล้า อยู่กับ
โนเกียด้วย
ราชา ต้องชัย อยู่ในทำเนียบ
รางวัลที่หนูใครได้หน้าเวทีขวามือเลยลูก
ระเบียบวินัย ไม่เคยเร็วไหล ดิ้นรน ถ้าใครมาซ่า ข้านี้จะสับ
เดี๋ยวเอา
ให้เลือดมึงดับ ลงลง
รอ
สวัสดีครับครับสวัสดี น้องและพี่ที่ได้มา
ขอบคุณมากครับ
ทั้งคุณนาย คุณนา ทุกท่านที่ได้มา วันเกิด จะขออวยพรให้อีกนะครัว แล้วก็ให้อีก มีผัว และแก
เซลหน้าเวทีด้วยเนาะ
รอ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยโนเกีย เวลามึงร้องก่อนทำไมต้องทำมืออย่างนี้ด้วยวะ
เรียกไม่ยก
มึงมีแม่ยกเลยเหรอเนี่ย ไหนมึงมองได้มีไหมแม่มึงอะ
กำลังมา
อ๋อติดฝน รู้ด้วย
ถวายบังคมพระเจ้าของท่าน
เจริญสุขเถิด
ถวายบังคม
คุณเริงคุณรือ
ถวายบังคม
สีนุชาน้องพี่ทุกวันนี้แผ่นดินขอน้อย ยังตกเป็นเมืองขึ้น หาใช่เสด็จพี่มีความสุขไหม
ทุกวันนี้เราสองคนพี่น้องต้องอยู่อย่างอพยพอดสู แผ่นดินขอน้อยต้องตกเป็นเมืองขึ้นของขอหลวง มีหนำซ้ำต้องสูญเสียเสด็จพ่อพร้อมกับเสด็จแม่ ไปเป็นเฉลยให้กับกษัตริย์พี่กษัตริย์น้องอนุรักษ์อนุราช ที่มันเป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าเสด็จพ่อสิงห์ดลเป็นผู้ก่อไม่ใช่หรือพี่ค่ะ
อิสลา อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองพระบิดาไปเลย เสด็จพ่อทำการเช่นนี้ ก็หวังให้แผ่นดินคอนน้อย นั้นมีความสุขความเจริญ
กระหม่อมหายโกรธแล้ว
รอวันเวลาสักครู่ บัดเดี๋ยวนี้ข้าส่งสปายสายลับ เข้าสู่แผ่นดินขอนหลวง รอเวลาช่วงทีมีโอกาสเวลาใด ค่อยปลดแอกออกจากบาให้เป็นไทยรับได้ก้าวให้เต็มที่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านอิสราเอลและอิสลา ขอเดชะทรงโปรดอาชญาโทษไม่พ้นเกล้า หม่อมฉันได้รับคำสั่ง จากพระองค์ท่านขุนคำลน ให้มาทูลพระองค์ทั้งสองว่า ถึงเวลาแล้วที่พวกเรา จะได้ปลดแอกออกจากบ่าสักที ยกทัพไปที่เมืองขอนหลวงได้เลยพระเจ้าค่ะ
นี่เขาตวาดเราทำไมพี่
ผมฉันเป็นคนเสียงดัง
เสด็จพี่พี่ค่ะ ในเมื่อวันเวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้ว เสด็จพี่เร่งสั่งการเลยกระหม่อมฉันพร้อมแล้วพี่ค่ะ
คุณเรือคุณเลิง
พี่ค่ะพระเจ้าค่ะ
เร่งจัดกองทัพเหยียบย่ำเข้าสู่แผ่นดินขอนหลวง ด่านแรกที่จะตีคือโยนกส่วนด่านที่สองกูจะทำลายแผ่นดินของหลวงและชิงตัวพระบิดาและพระมารดากลับสู่แผ่นดินคอนน้อย
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ
และไม่เก้าพระองค์ท่านจะติดตามเอง ไป คงไม่ต้องเป็นห่วงไม่ยังไง
ฟังคำกำชับให้รับใช้ชาติ พระองค์ประกาศกึกก้องจะไปตรวจตาทำให้ถูกต้องถึงตัวเราทั้งสองจะสิ้น
ฟังคำประสงค์ขององค์กษัตริย์จะไม่ ข้องขัดกลางขานไม่ว่าหน้าไหนก็จะไปทำงานไม่มี พวกมาดูหมิ่น คิดให้ทบทวนทำให้ทั่วที
ยืนขวางกูทำไม
จะทำหน้าที่ต่อท่าน
จะไกลหรือไกลเราก็ไปด้วยกันไม่เคยหวาดหวั่นทวิน
จะไม่เว้นว่างขอสร้างประวัติ
จงเชื่อใจสองอัศวิน
รีบไปท่านพี่
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง